สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมครับผมกับเซกาครับผมวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมในช่วงสามตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การรีวิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผมก็จะเป็นรายการพูดคุยอนิเมะในแต่ละซีซั่นนะครับผมในช่วงสามตอนแรกเท่านั้นนะครับผมคือสามตอนแรกก็นับว่าเป็นเกณฑ์ drop ที่ฝรั่งคนเขาชอบใช้กันนะครับผมว่าไอ้สามตอนแรกนั้นอ่ะเป็นเรื่องที่มันมีความสนใจในในการรีวิวสไตล์ทีมกายที่เราจะรีวิวตรงวิจารณ์แบบตรงไม่สนแฟนคลับเล่นพยายามให้คนดูคลิปผมเข้าใจการรีวิวของตัวผมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองครับผมโอเคก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากในการชมนะครับผมขอบคุณมากจริงสำหรับคนที่ติดตามผมเสมอมานะครับแล้วก็ขอฝากช่องของผมไปตลอดด้วยนะครับขอบคุณมากสำหรับผู้ชมใหม่ๆขอฝากช่องเล็กๆน้อยๆของวงการอนิทูเบอร์ด้วยนะครับผมโอเควันนี้นะครับผมอยู่กับการพูดถึงอนิเมะในซีซั่นสปริงสองพันยี่สิบสามนะครับผมนับว่าเป็นซีซั่นที่ณตอนนี้นะที่ผมดูอนิเมะทุกเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยก็นับว่าเป็นอนิเมะที่มีความน่าสนใจใช้ได้นะสิบเรื่องที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นอนิเมะที่น่าสนใจแต่ก็ต้องดูว่าโดยรวมทั้งหมดจะเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจและเป็นซีซั่นที่ดีแค่ไหนกันนะครับผมโอเควันนี้อยู่กับเรื่องที่สิบเอ็ดนะครับผมเรื่องสิบเอ็ดก็ นับว่าเข้าสู่ครึ่งทางแล้วกันนะเพราะจริงๆแล้วเรามีเรื่องที่เราพูดถึงกันซีซั่นนี้รวมกันทั้งประมาณยี่สิบสามเรื่องนะครับผมซึ่งก็เยอะมากนะครับผมก็เราดูว่าไอ้สามตอนแรกทั้งหมดยี่สิบสามเรื่องเนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่มีความสนใจแค่ไหนนะครับแต่ว่าเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนนะครับผมเรื่องนี้นะครับเรื่องที่สิบเอ็ดเราก็จะเป็นอนิเมะที่เกี่ยวข้องกับแนว comedy sci-fi นะครับผมแนวสัตว์เลี้ยงนะครับผมกับเรื่องราวของอายึดแบบจักรวรรดินะครับผมอาอาสโทสนะครับผมยึดทองโลกมาแล้วบอกว่าอยากจะมาลุกรองโลกอยากจะยึดครองโลกนะครับผมแต่มีโตของนางเอกเราเนี่ยโตของตัวหลักเขาเนี่ยถูกส่งมาสำรวจโลกนะครับแล้วกับหลงความน่ารักของแมวนะครับผมก็เป็นเรื่องราวของอ่าความน่ารักเรื่องราวของ comedy ฮาระหว่างต่างโลกระหว่างคนชาวต่างโลกกับพวกแมวพวกสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักทลายแรงก็เป็นซีรีส์แนวชิลๆสบายๆนะครับดูเอาซีรีส์ความน่ารักของสัตว์เลี้ยงที่เรียกว่าทำน่าจะทำให้ใครหลายคนรู้สึกมุ้ยตามกับซีรีส์นี้นะครับผมก็เสียแล้วครับผมเราจะมาพูดกันเลยนะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่า Kawaisugi Crisis ครับผมโอเคไม่มีชื่อไทยเด้อนะครับผม Kawaisugi Crisis นะครับผมเป็นซีรีส์เรื่องที่สิบเอ็ดนะครับผมที่เรียกว่าเป็นแนว comedy sci-fi ที่น่าจะคอนเซปต์เรื่องอะไรต่างน่าจะมีความน่าสนใจน่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่าเออดูชิลๆสบายๆข้ามเวลาได้เราต้องดูว่าซีรีส์นี้สามตอนแรกจะมีความน่าสนใจแค่ไหนกันนะครับโอเค เอาละเรื่องนี้นะครับถามว่าดูแบบถูกลิขสิทธิ์ที่ไหนบ้าง เรื่องนี้สามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ที่เดียวครับผม Bilibili เช่นเดิมครับผมก็ซีซั่นนี้ก็เอาของถูกลิขสิทธิ์เข้ามาเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่สำหรับเรื่องนี้เหมือนเดิมก็ผมพรีเมียมนะครับเพราะฉะนั้นพรีเมียมรายอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับใครที่ดูฟรีเพิ่งดูได้แค่ตอนที่สองนะครับก็ตอนที่สามต้องรอไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับตอนนี้ถ้าคุณอยากดูพรีเมียมเร็วๆอยากดูแบบตอนที่สามเร็วๆก็สมัครพรีเมียมนะครับต้องสมัครพรีเมียมนะครับถึงจะสามารถดูได้นะราคาไม่ถึงร้อยกว่าบาทต่อเดือนนะครับซึ่งถามว่าคุ้มมากๆจริงนะครับสำหรับที่คุณอยากดูอนิเมะประมาณร้อยวันเรื่องนะครับผมก็คุ้มมากฉันใครอยากดูเรื่องนี้พรีเมียมที่ Bilibili เร็วที่สุดนะครับแต่ถูกถามว่าดูฟรีดูได้ไหมดูได้ครับผมแต่ว่าต้องรอช้าไปหนึ่งอาทิตย์นะครับผมตามนั้นแหละโอเคก็ขอบคุณมากสำหรับตัวของ Bilibili นะครับผมที่มีสิทธิ์ให้เราดูกันนะครับแต่ว่าอย่าไปดูเถื่อนเลยเนาะขอร้องนะครับมีลิขสิทธิ์ที่มันเข้าถึงง่ายขนาดนี้ก็เข้าใจอยู่แหละแพลตฟอร์ม Bilibili มันมีปัญหาหลายอย่างที่คุณน่าจะรู้ก็ดีแต่ว่าก็อุดหนุนกันหน่อยนะจะได้มีของรู้สึกเยอะๆนะครับในอนาคตจะมีวงการแบบพากย์ไทยที่มันแบบเยอะกว่าเดิมมีค่ายถูกลิขสิทธิ์ที่มันเอาเข้ามาเยอะกว่าเดิมไม่แน่ซีซั่นหน้าจะเข้าทุกเรื่องเลยก็ได้อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับแต่สำหรับตอนนี้คืออุดหนุนของลิขสิทธิ์เยอะๆนะครับอย่าดูเถื่อนเลยเนาะโอเคเอาละเรามาพูดถึงความคาดหวังซีรีส์นี้นะครับผมถามว่าซีรีส์นี้ Kawaisugi Crisis เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผม หวังขนาดนั้นเลยไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้ขนาดนั้นอันนี้ผมเราพูดแต่ความรู้สึกผมนะครับของ Kawaisugi Crisis เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมไม่ได้หวังขนาดนั้นเพราะเนื่องจากว่าเป็นน่าจะเป็นซีรีส์แนวแบบชิลๆสบายๆเป็นซีรีส์ที่มันแบบดูเพลินดูเอาความแบบงุยงุยถ้าดูผมดูจาก trailer มาดูแบบดูซีรีส์ดูเอาฮาเนี่ยว่ามาดูพวกแบบต่างโลกมาเจอสัตว์เลี้ยงน่ารักของโลกเรามันจะเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะครับผมก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่น่าจะมีความน่าสนใจอยู่ในเรื่องส่วนนี้อยู่แต่ว่าถ้าเราดูเพื่อเอาความแบบความจริงจังความเป็นเนื้อเรื่องอะไรต่างความรู้สึกของเราอินติดตามทุกที่ผมรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ขนาดนั้นซีรีส์ผมเลยไม่ได้หวังอะไรมากขนาดนั้นจากตัวของซีรีส์ Kawaisugi Crisis นะครับผมก็ตามนั้นไม่มีอะไรพูดเยอะนะครับเรื่องนี้โอเคสตูดิโอที่ทำเรื่องนี้นะครับ Signature เอส พี ซึ่งนับว่าเป็นสตูดิโอที่ก็ทำผลงานมาโดยตลอดนะครับผมก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะกับซีรีส์ก็มีผลงานเช่นไฮแต่ว่ามันจะบานะคุณคุ้นหากันดีนะครับมีคอสเกมเกมรักหัวใจคูณสองนะครับผมมีเรื่องเล่าสาวน้อยไทโชนะครับแล้วก็ผลงานล่าสุดเมื่อตอนปีที่แล้วนะครับรักอารมณ์คนสอดบ้านนะครับผมก็มีผลงานมาตลอดนะจะมีเรื่องในซีซั่นนี้เรื่องในซีซั่นก่อนเนี่ยจะไม่ได้เรื่องอะไรแต่ว่าเรื่องนี้ก็นับว่าเป็นสโลที่เขาทำผลงานคุณภาพมาเสมอนะเออเรื่องของงานก็ต้องบอกว่าเป็นคุณอนิเมะแบบเป็นโซที่งานภาพก็โอเคตลอดนะไม่มีงานภาพบางเรื่องอาจจะเป็นงานภาพที่มันเผาบ้างแต่ว่าตัวของ Signature เอส พี นะว่าเป็นโซโลที่มันก็ไม่ค่อยมีคนบ่นเท่าไหร่เรื่องงานภาพนะเพราะว่าเรื่องของงานภาพอะไรต่างก็นับว่าเป็นงานภาพที่ดีเหมือนกันเช่นตัวของสาวน้อยยุทธไทโชอย่างเงี้ยหรือรักระวงสาวบ้านถึงแม้ว่าเรื่องของในเรื่องจะไม่ได้ขนาดแต่ว่าเรื่องของงานภาพมันรับประกันได้ทุกตอนนะครับผมตามแล้วแหละโอเคก็เรื่องงานคุณภาพเราก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบต้องแอบหวั่นๆอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะสโลนี้มันเป็นสโลที่มันก็ทำงานโอเคอยู่แล้วนะครับผมแต่แล้วแหละ ส่วนตัวของผู้กำกับแล้วก็คนเขียนบทนะครับผมผู้กำกับคือตัวของอาอาอาโตริจุนนะครับผมขอไปนะอาโตริจุนนะครับผมจากซีรีส์สาวน้อยยุทธไทโชนะครับซีรีส์ที่เรียกว่าเป็นแนวโรแมนติกที่ผมก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากในปียี่สิบเอ็ดนะครับผมแต่ว่าก็เราดูกันว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เขาเขียนดีกำกับดีแค่ไหนเพราะในเรื่องนั้นนะครับนับเป็นเรื่องที่สองของเขาเองนะครับส่วนคนเขียนบทนะครับอายาซึกิครับผมซึ่งเป็นคนเขียนบทที่ผลงานล่าสุดของเขาคือมูอิปงซีซั่นที่แล้วนะครับนับว่าเป็นผลงานเรื่องที่สองของเขานะครับผมส่วนผลงานอนาคตก็จะมีเรื่องนึงอย่างเช่นตัวของโอคาราพิทักษ์บาดใจจากโปรเจกต์น้ำมันนายซีซั่นสี่นะครับผมก็เริ่มด้วยว่าผู้กำกับและคนเขียนบทมีประสบการณ์ทำเรื่องแรกทั้งคู่นะครับแล้วก็เพิ่งมาทำเรื่องที่สองเองอย่างเช่นแบบตัวผู้กำกับก็เป็นตัวของอาสาวน้อยไทโชใช่ไหมคนเขียนบทก็มูอิปงซีซั่นที่แล้วเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่เราน่าจะคาดหวังเรื่องของอาศักยภาพของผู้กำกับคนเขียนบทอยู่แต่ว่าเขาเพิ่งกำกับประมาณเรื่องสองเรื่องเองอ่ะเราอาจจะไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ได้แบบถึงขั้นแบบให้เรารู้สึกโอ้โหเป็นซีรีส์ที่เราหวังได้แน่นอนนะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ตามแล้วแหละโอเค ก็สำหรับซีรีส์นี้นะครับผมผมไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นนะครับเอาละนะครับผมไม่เสียเวลาครับเราพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับสามตอนแรกไม่สปอยนะจ๊ะโอเคเรื่องนี้เรามาพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์Kawaisugi Crisisนะครับผมเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเล่าของจักรวรรดิอสทศนะครับผมยึดครองโลกยึดครองดาวขอโทษจนมาถึงจนเดินทางมาถึงโลกนะครับผมกลุ่มนักสำรวจของพวกเอเลี่ยนหมายลุกลามและยึดครองโลกนะครับผมลิซ่ายูน่าถูกจำรวจมาสำรวจบนโลกนะครับผมแต่กลับหลงความน่ารักของแมวและมีสิ่งชีวิตที่ขนปุยบนโลกจนต้องใจอ่อนและทิ้งภารกิจเดิมและแอบขัดขวางพรรคพวกที่เข้ามาเข้าตนเข้ามาก่อกวนครับผมนี่คือเรื่องราวประมาณนี้นะครับผมโอเคก็ง่ายๆคือว่าเป็นซีรีส์ที่บอกว่าไอ้กลุ่มต่างดาวเนี่ยกลุ่มอ่ามันเรียกว่าอะไรนะกลุ่มอ่าคณะสำรวจของพวกเอเลี่ยนเนี่ยกลุ่มคณะสำรวจเนี่ยได้มาสำรวจโลกนะครับผมได้แบบยึดครองดาวแล้วก็มาลุกลามจะที่จะยึดครองโลกนะครับผมยึดครองโลกแต่ว่าไอ้โตของนางเอกล่ะลูน่าหรือไอลิซ่าลูน่าเนี่ยก็มาสำรวจบนโลกแต่กลับหลงความน่ารักของพวกแมวนะครับเลโกะนะครับยิงแงวคิ้วคิ้วนะครับผมก็ตามแล้วแหละโอเคซีรีส์เรื่องนี้นะครับคะแนนใน เอ แอล นะครับผม เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด นะครับซึ่งเป็นคะแนนที่ก็อืมค่อนข้างที่จะหวั่นๆนิดนึงว่าจะลงหกนะครับแต่เรื่องนี้ก็ดูจากศักยภาพนั้นจะเป็นซีรีส์ที่มันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับส่วนอันนี้ ดี บี ครับอันนี้หนักหน่อยเพราะคะแนนอันนี้ ดี บี ค่อนข้างโหดนะครับ สี่จุดหนึ่งเก้า ครับผมคะแนนแย่เลยนะเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่าคะแนน ดี บี เป็นคะแนนที่บอกว่าโอ้ค่อนข้างโหดนะเพราะว่าคะแนนไออันนี้ ดี บี เนี่ยประมาณต่ำกว่าห้าขึ้นไปคือเรื่องที่แย่นะครับผม ห้าถึงหก ถึงเป็นเรื่องที่โอเคกับดีนะครับเจ็ดนี่คือดีแล้วล่ะและเป็นเรื่องที่มึงต้องจับตามองนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็คะแนนสี่ก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นซีรีส์ยังไงนะครับผมสำหรับซีรีส์นี้นะโอเคเอาล่ะสามตอนแรกซีรีส์นี้ในความรู้สึกผมนะครับผมซีรีส์นี้ก็น่าจะเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้พูดเยอะเท่าไหร่นะแต่ที่จริงแล้วซีรีส์นี้นะครับผมก็ต้องพูดโดยความรู้สึกผมคือมันไม่ได้ขนาดนั้นอ่านตามความรู้สึกผมเลยนะครับผมสามตอนแรกมันคือซีรีส์แนวการเดินทางงุยงุยนะครับผม <laughs> คือเป็นแนวระหว่างที่บอกว่าไอ้ต่างดาวเรามาเจอสัตว์เลี้ยงน่ารักแล้วก็บอกพยายามที่จะทำให้แบบพยายามใช้ชีวิตอยู่กับเหล่าสัตว์เลี้ยงน่ารักบนนี้ว่าเออกูมาเจอสัตว์เลี้ยงน่ารักพวกนี้กูจะสามารถแบบดูแลสามารถแบบอยู่กับพวกเขาได้ไหมเพราะว่าอาการของ <laughs> อาการของนางเอกคือแบบโอ้โห แม่ง <laughs> คือ คือพูดตรงๆนะไอคนรักแมวอ่ะคนรักแมวจริงๆอ่ะอย่างผมหรือคนอื่นอ่ะบนโลกใบเนี้ยคงไม่มีใครทำอย่างนี้หรอก <laughs> คงไม่มีใครเป็นอย่างนี้หรอกเชื่อผมหรอกคือแบบมึงแบบโอ้โหกูจะงุ้ยขนาดนั้นนะแบบเอาจริงจากใจคือแมวมันงุ้ยมากนะครับเพราะฉะนั้นซีรีส์นี้นะครับผมสุดท้ายถึงแม้จะไม่มีดราม่าแต่เรื่องนี้แมวน่ารักครับผมสิบเต็มสิบครับผมตบมือสุดยอดครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้ครับทุยล้อเล่นแต่เรื่องนี้ก็ถ้าพูดถึงคุณภาพของไอความน่ารักอะไรต่างก็สิบเต็มสิบ <laughs> ละเล่นละเล่นละเล่นก็สิบเต็มสิบว่าแหละเออก็คนรักแมวนะสำหรับคนรักหมาก็รอดูแล้วกันอาจจะมีซีนหมาเยอะขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็ตามนั้นเอาความเป็นจริงแล้วกันตอนตอนแรกก็นึกว่าเป็นซีรีส์แนว comedy ทั่วไปนะครับผมที่เราก็เคยเห็นแหละจะเป็นซีรีส์ที่แบบดูเอาความงุ้ยดูเอาแบบไอ้พวกแบบไอ้พวกแบบไอ้พวกแบบอะไรนะพวกรักแมวพวกรักหมามาโชว์ที่แบบว่ากูมีแมวน่ารักแค่ไหนอะไรเนี่ยก็แบบมันก็เป็นซีรีส์น่ารักน่ารักดีที่แบบเห็นว่าไอ้ตัวของไอริซาลูน่าจะสามารถปรับตัวให้กับแบบเหล่าสัตว์เลี้ยงน่ารักที่อยู่บนโลกนี้ได้ไหมแต่ว่าผมก็รู้สึกชอบซีรีส์นี้ตรงส่วนหนึ่งถึงแม้ว่าผมจะมองว่าเป็นซีรีส์ที่ธรรมดาแต่ว่ามันก็ไม่ธรรมดาตรงส่วนหนึ่งกับเรื่องราวที่บอกว่าเออความรู้สึกของตัวละครเช่นแบบตัวของลูน่าที่แบบมีความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มพวกสัตว์เลี้ยงอะไรต่างเลยก็แม้กระทั่งตัวของแมวนะครับที่ก็ต้องพูดว่าผมก็แนะนำให้คุณลองดูตรงส่วนนั้นนะครับผมจะรู้ว่าทำไมผมถึงมองว่าซีรีส์นี้ไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ถึงขั้นธรรมดาแบบหนักขนาดนั้นนะครับมันถึงแม้เรื่องของมุกอะไรต่างก็ผมพูดตรงกับมุกของมันอาจจะเป็นมุกที่ใครหลายคนน่าจะรำคาญเพราะว่าตัวของอ่าลิซ่าลูน่ามันแหกปากทุกทั้งเรื่องอ่ะเออมันแหกปากอะแหกปากกับความน่ารักที่บอกว่า <laughs> ไอ้สิ่งไอ้สิ่งมีชีวิตที่น่ารักขนาดนี้มันคืออะไรกันนะ มันมากอดขาแล้วเออคือมันมันเลียแขนฉันไอ้เออน่ารักอะไรประมาณนี้คุณคุณจะคุณจะรำคาญตรงนี้ไหมผมอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณนะครับแต่สำหรับผมก็ก็บางมีบางมุมที่ขำอยู่เฉพาะแบบว่า ไอคนที่แบบหลงรักแมวมันขนาดนี้เลยหรือว่าแต่อาจจะมีก็ได้แต่ผมไม่รู้ไงแต่แบบ มึงขนาดนี้กันเลยเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ยมันก็มันก็ฮาดีนะครับแต่มันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นแนวชิลๆสบายๆที่เรามาดูความฟุ้งนะแต่ว่าสิ่งที่มันรู้สึกชอบกับซีรีส์นี้คือไอ้เรื่องตัวละครไอ้ตัวละครมันเป็นตัวละครตัวหมูเฉยนะตัวละครที่เหลือเนี่ยแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือไอ้เรื่องราวความสัมพันธ์แบบสัตว์เลี้ยงหรือความรู้สึกของตัวของลิซ่าลูน่าที่ผมรู้สึกว่าเออมันเป็นทำให้เรารู้สึกอินตรงส่วนนี้อยู่แต่ว่ามันก็แค่ส่วนเล็กส่วนน้อยเฉยเพราะจริงๆแล้วสามตอนแรกที่เราเห็นมาก็เป็นซีรีส์ที่ก็ดูความน่ารักดูความงุ้ยเฉยมันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นดูแบบว่าเออความตลกระหว่างแบบว่าไอตัวของลูน่ามันจะแสดงอาการไงที่แบบว่ามาเจอเหล่าตัวสัตว์เลี้ยงน่ารักอะไรประมาณนี้นะครับซีรีส์นี้ไม่ได้มีขนาดนั้นแต่อาจจะมีเรื่องน่าสนใจในอนาคตได้กับเหล่าพวกแบบไอ้กลุ่มสำรวจอย่างเงี้ยไอ้กลุ่มคณะสำรวจเนี่ยของพวกเอเลี่ยนเนี่ยกลุ่มที่เหลือเนี่ยที่จริงนะกลุ่มคณะสำรวจตอนนี้ก็โผล่มาสองคนแล้วแต่อาการก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่อะ <laughs> ครับผมตอนนั้นก็รอดูว่ากลุ่มที่เหลือหรือตัวละครอื่นที่จะโผล่มาสร้างสีสันจะเป็นไงครับแต่สำหรับตอนนี้คือมันก็มีแค่นี้จริงๆนะครับผมโอเคเอาล่ะโซโลที่ทำงานงานเมชั่นเรามาพูดถึงโซโลที่ทำ เจเจ เอส พี ถามว่าทำงานภาพเรื่องนี้ได้ ดีแค่ไหน ก็ต้องบอกว่างานภาพมันโอเคนะอ่าตามมาตรฐานมันนะไม่ได้เป็นงานภาพที่เผาเลยครับมันไม่มีเลยครับเรื่องนี้งานภาพไม่เผานะงานภาพมันจะสไตล์แนวแก๊ก comedy แล้วก็เรื่องของการลงสีอาจจะดูแบบเบาๆอาจจะดูแบบไปหนักๆขนาดนั้นบ้างนะแต่ว่าสไตล์ของซีรีส์นี้มันก็อย่างที่เห็นครับผมมันคือสไตล์ซีรีส์แนวแก๊กเราไม่ต้องคิดเยอะกันนะแล้วก็เรื่องงานแอนิเมชันไม่ต้องทำถึงขั้นแบบโอ้โหหนักถึงขั้นแบบต้องทำอลังการงานสร้างเป็นแนว comedy ที่งานแอนิเมชันลื่นไหลอะไรนะมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ที่แบบว่างานภาพค่อนข้างที่จะเป็นโอเค แล้วก็ตามมาตรฐานของ User เอ พี นะครับผมไม่มีงานภาพที่มันรู้สึกแบบเผาอะไรขนาดนั้นนะครับผมไม่มีเผาเลยแหละเอาง่ายๆนะครับโอเคสำหรับคนตัวของอ่าสาวประกอบนะครับผมนักพากย์ก็ตอนนี้คือพากย์ได้ดีทุกตัวละครนะเพราะตอนนี้คือเราต้องชื่นชมตัวของอาริสลูน่าโดยตัวของอานาโมริยูมิรินะครับผมก็พากย์ได้น่ารักแล้วก็พากย์สมกับตัวละครดีมันแหกปากกันแล้วก็ทำให้แบบการพากย์มันดูมีความน่ารักความงุ้ยงุ้ยหรือความหรือก็แบบความแบบอะไรเนี่ยความบ้องบ้องบ้องของเหล่าตัวละครนางเอกที่แบบมาเจอเหล่าแบบสัตว์น่ารักจะออกอาการอะไรแบบเนี้ยมันก็พากย์ได้ดีจริงนะเราแต่แต่ตัวละครก็ต้องลองดูว่าพากย์เป็นไงแต่ว่าผมพูดตรงผมชอบคนคนหนึ่งนะครับนากามุระยูเอจิใช่ไหมแบบผมผิดคนป่ะอ่ะมิยาโมโตะยูเมะนะครับผมพากย์น่ารักมากแต่ผมไม่พูดหรอกใครน่ารักจริงนะครับผม <laughs> โอเคเอาล่ะส่วนเพลงเปิดเพลงปิดนะครับเพลงเปิดมีชื่อว่า Super Cat Big Bang นะครับผมชื่อ What the fuck โดยตัวของโชงาคุเซนะครับผมเพลงโอเคนะเออเออรู้สึกว่าเพลงมันจังหวะมันได้ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นสำหรับผมแต่เพลงมันดีจริงนะครับผมตอนนั้นส่วนเพลงปิดนะครับเนโบลี่เดอะเมอร์ฟี่นะครับผมทำไมชื่อ <laughs> เออชื่อชื่อใช้ได้เว้ยตั้งชื่อดีเว้ยแล้วตัวของ Dialogue นะครับ Dialogue บวกก็ถ้าคุณคุ้นหูกับซีรีส์แนวต่างโลกซีรีส์โรแมนติกช่วงนี้วง Dialogue ก็จะเริ่มร้องเพลงอนิเมะบ่อยขึ้นนะครับผมก็ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวโตของ Dialogue นะครับผมก็เพลงก็โอเคนะแต่ว่าเพลงมันก็มีแค่แบบ slideshow ลูกแมวลูกแบบลูกสัตว์เลี้ยงน่ารักชีวิตจริงแล้วก็มีตัวของนางเอกวิ่งไปวิ่งมาแค่นั้นแหละมันก็แค่นั้นจริงๆซาวประกอบมันก็เป็นซาวประกอบงานแอนิเมชั่นนะแต่ว่าเรื่องของเพลงปิดก็ใช้ได้นะครับผมตอนนั้นส่วนคนซาวประกอบเรื่องนี้นะครับผมก็คือคนซาวประกอบเดียวกันกับมูนิปงแล้วก็ขอลุกเข้าไปใกล้ใจเธอแล้วก็โนโนเวทนะครับผมซึ่งซาวประกอบคนนี้ในต่างชนก็ทำซาวประกอบซีซั่นนี้สองเรื่องนะครับผมแล้วก็อีกคนหนึ่งคือชอยูสเกะนะครับผมโอเค ซาวประกอบเรื่องนี้ดีแค่ไหนก็ต้องบอกว่าเอ้ยผมต้องพูดก่อนว่าผมชอบซาวประกอบเรื่องนี้นิดนึงนะตรงสีตรงมีบางเพลงอ่ะบางเพลงของซาวประกอบตัวนี้ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับอันนี้ก็ต้อง รอดูก่อนว่าซาวประกอบตัวนี้จะเป็นซาวประกอบที่มันแบบมันเจ๋งแค่ไหนสำหรับตอนนี้คือผมโอเคกับซาวประกอบของซีรีส์ไอ Kawaisugi Crisis นะครับผมโอเคก็ตามนั้นโอเคเราไปสู่คะแนนของซีรีส์สามตอนแรกของซีรีส์ Kawaisugi Crisis นะครับผมก็เรียกว่าสั้นว่า Crisis ละกัน Crisis เป็นซีรีส์แนว comedy sci-fi ห้า Crisis มันจะเรียกเป็นเกมใช่ไหมแต่ว่าอ่าอ่าเอาอันนี้ไปก็ได้อ่า comedy sci-fi นะครับผมกับเรื่องราวของอ่ากลุ่มคณะสำรวจที่จะมายึดครองโลกนะโดยมีลิซ่าลูน่านะครับมาสำรวจบนโลกแล้วก็มาหลงรักเหล่าคนปุยทั้งหลายแหล่นะครับผมก็เป็นเรื่องราวดูเอาเพลินๆสบายๆนะครับดูเอาที่แบบว่าเรามาดูความโม้ยของ คนคนหนึ่งที่รักแมว ซึ่งผมก็ตามนั้นครับผมมันเป็นซีรีส์ที่มันดูเอาความแบบน่ารักมุยๆก็น่ารักจริงนะซีรีส์นี้แต่เอาความเป็นจริงก็คือมันเป็นซีรีส์ที่มันแบบมันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นมันเป็นซีรีส์แบบว่าเรามาดูแบบเราไม่เห็นแบบการ react ระหว่างตัวของตัวหลักว่าเออจะแบบไอ้กลุ่มอื่นๆนะกลุ่มคณะสำรวจเอเลี่ยนเนี่ยหรือแบบตัวของลิซ่าลูน่าเนี่ยจะมีอาการไงก็ซีรีส์นี้ก็มีประมาณนี้จริงแต่จะมีส่วนที่มันแบบมีเนื้อหาที่แบบว่าเออน่าสำคัญหรือเป็นซีรีส์ที่แบบมันดีมีเรื่องราวการตัดสินใจอนาคตก็ได้อันนี้ก็ต้องรอดูกันแต่ตอนนี้คือมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่มีส่วนดีๆเช่นแต่มันก็อาจจะมีส่วนที่มันดีตรงส่วนหนึ่งก็คือเรื่องราวของตัวละครที่ทำให้ซีรีส์นี้มันไอตัวละครของนางเอกเนี่ยที่ทำให้ซีรีส์เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมโอเคสำหรับตอนแรกของซีรีส์ Kawaisugi Crisis นะครับผมผมให้ที่ ห้าจุดห้า ครับผมมันก็ธรรมดาแหละแต่สาเหตุที่ผมให้ขึ้นมา ศูนย์จุดห้า หน่อยก็เพราะว่ามันมีเรื่องมันมีซีนอยู่ซีนหนึ่งเนี่ยมันมีเรื่องราวตรงส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมโอเคกับเรื่องราวของตรงส่วนนี้เช่นแบบเรื่องราวของลิซ่าลูน่าเอยหรือเรื่องราวของตัวละครหรือบทพูดอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าผมชอบเรื่องราวของการแบบเลี้ยงดูเหล่าคนปุยบนโลกนี้ที่ผมรู้สึกว่าเออมันเป็นซีรีส์ที่เรารู้สึกอินต่อส่วนนี้ได้เพราะว่าไอการเลี้ยงดูต่างๆมันสามารถอิงความความเป็นจริงได้แล้วก็มีเรื่องราวของซีนอะไรต่างที่ผมรู้สึกว่ายังมีซีนที่ผมชอบอยู่แล้วก็มีมุกอะไรต่างที่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังโอเคบ้างแต่สำหรับผมตอนนี้คือซีรีส์นี้มันก็ไม่ได้มีขนาดนั้นสำหรับผมแล้วนะแต่มันก็เป็นซีรีส์ธรรมดาที่มันก็สามารถดูแล้วโอเคได้นะครับผมสำหรับซีรีส์นี้นะโอเคตามนั้นครับผม Kawaisugi Crisis ถามว่าผมให้ ห้าจุดห้า เหมาะสมไหมเหมาะสมกับการต้องพงเขาจะถามผมแนะนำไหมณตอนนี้สำหรับคนที่ชอบดูเอาความงุยน่ารักดูเอาสัตว์เลี้ยงดูเอาเหล่าขนปุยนั่นแหละอาจจะแนะนำสำหรับผมคือห้าดูเอาซีรีส์ที่มันแบบไม่ชอบในอย่างงี้ผมอาจจะไม่แนะนำขนาดนั้นนะครับสำหรับผมตอนนี้ก็รอดูแล้วกันอีกเก้าตอนที่เหลือจะเป็นยังไงนะครับกับซีรีส์นี้นะครับโอเค Kawaisugi Crisis ผมให้ที่ ห้าจุดห้า ในสามตอนแรกครับโอเคจบสำหรับการพูดถึงในซีซั่นสปริงของที่สามเรื่องนี้นะครับการรายการสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับผมไม่ใช่เลยตามด้วยแล้วก็ขอฝากรายการพิจารณาครับผมการเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องนั้นก็ต้องติดตามชมครับผมโอเคสอนนี้ก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย